การเรียกร้องให้มีการบังคับติดตั้งระบบตรวจจับอากาศปนเปื้อนและระบบกรอง Bleed Air ที่มีประสิทธิภาพบนเครื่องบินโดยสาร สำนักงานความปลอดภัยการบินแห่งสหภาพยุโรประบุว่า อากาศที่ปนเปื้อนไม่ใช่ปัญหาด้านความปลอดภัยในการบิน อากาศบนเครื่องบินโดยสารไอพ่นนั้นมีคุณภาพใกล้เคียงหรือดีกว่าคุณภาพอากาศในสภาพแวดล้อมปกติภายในอาคาร และองค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐ US FAA ระบุว่า หลายผลการศึกษาได้แสดงว่าอากาศในห้องโดยสารนั้นมีคุณภาพดีกว่าหรือเท่ากับอากาศในสำนักงานและบ้านเรือน ในบางกรณีที่พบไม่บ่อยปัญหาทางกลไกบางอย่างอาจทำให้มีไอควันเข้ามาในห้องโดยสาร นับตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีการเดินทางทางอากาศทั่วโลกหน่วยงานด้านการบินได้พยายามปรับปรุงความปลอดภัยในการบินและทำให้การเดินทางทางอากาศปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่และการวิเคราะห์อุบัติการณ์และอุบัติเหตุอุตสาหกรรมการบินจึงมักจะพบวิธีการใหม่ๆเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องและลดความเสี่ยงของลูกเรือและผู้โดยสารที่เดินทาง เทคโนโลยี เช่น เรดาร์ตรวจอากาศและการลงจอดอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อเข้าใกล้พื้นดิน ระบบหลีกเลี่ยงและป้องกันการชน ระบบตรวจจับและแจ้งเตือนลมเฉือนภาคอากาศ นับตั้งแต่เหตุการณ์ 911 มีการเสริมความแข็งแรงประตูห้องนักบิน และการล็อกใหม่ และนับตั้งแต่เหตุการณ์หายสาบสูญของเที่ยวบิน MH370 ของมาเลเซีย ก็มีการนำระบบเฝ้าระวังอัตโนมัติ ADS-B มาใช้เพื่อช่วยระบุตำแหน่งเครื่องบินแบบเรียลไทม์ ตัวอย่างเหล่านี้เป็นแค่เพียงบางอย่างจากอีกหลาย ๆ อย่างในการปรับปรุงความปลอดภัยในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศมากกว่าทศวรรษ อย่างไรก็ตาม การบินนั้นก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ประการหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่เครื่องบินไอพ่นยุคแรก ๆ ปรัชญาการออกแบบที่มีข้อจำกัด ปัญหาดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการผลิตอากาศสำหรับการหายใจในเครื่องบินส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นระบบที่เรียกว่า Bleed Air เนื่องจากเป็นอากาศที่แบ่งออกมาจากส่วนการบีบอัดของเครื่องยนต์ Bleed Air จะปนเปื้อนน้ำมันเครื่องร้อนในปริมาณต่างๆ โดยเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานตามการออกแบบของระบบ และเนื่องจากอากาศนี้ไม่ผ่านการกรอง จึงก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพ และความปลอดภัยในการบินของลูกเรือและผู้โดยสาร รายงานความปลอดภัยทางการบินแรกที่เชื่อมโยงกับอากาศที่ปนเปื้อนนั้นย้อนกลับไปไกลถึงต้นทศวรรษ 1950 ในเครื่องบินการทหาร ผมมีอาการตาพร่ามัว คลื่นไส้ และวิงเวียนศีรษะอย่างมาก ผมจำได้ว่าไม่มีกลิ่นแปลกๆ หรือกลิ่นเหม็นอะไรเลย และไม่รู้สึกว่ามีรสชาติอะไรผิดปกติ หลังจากนั้นไม่นานทางกองทัพก็สั่งให้นักบินทุกคนใช้หน้ากากออกซิเจนเพื่อบรรเทาปัญหา ในเครื่องบินพลเรือน ปัญหานี้ถูกบดบังมานานหลายทศวรรษด้วยควันบุหรี่ จนกระทั่งมีการห้ามสูบบุหรี่บนเครื่องบินในช่วงปลายทศวรรษ 1980 ถึงต้นปี 1990 ตั้งแต่นั้นมารายงานอุบัติการณ์อากาศปนเปื้อนก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลก เช่นเดียวกับปัญหาด้านความปลอดภัยในการบิน
I
ผมถอดชุดหู ฟังออกจากศีรษะ
took the headset off my head,
และคว้าหน้ากากออกซิเจน
ran for the Quicktron oxygen mask,
สวมอย่างรวดเร็ว
and put it on.
ผมจำแทบไม่ได้ ว่าทำไปได้อย่างไร
I hardly remember how I did that.
นั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ร่างกายผม
Now, that was the last thing I could do physically
ยังพอสามารถทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเพราะร่างกายผมขยับ
with my body, because
แทบไม่ได้ในตอนนั้น
I was
ผมไม่สามารถขยับร่างกาย
more or less paralyzed. I could not move.
ได้ผมไม่สามารถ
I could not lift my hand.
ยกมือขึ้นได้หลังจากนั้น หัวหน้าหน่วยงานกำกับดูแลการบินของออสเตรเลีย คาซาได้รับทราบปัญหาดังกล่าวตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเครื่องบินทุกลำต้องพบ
There is no doubt that all aircraft from time to time suffer
ปัญหา เนื่องจากไอควันภายในเครื่องบิน มาเป็นระยะระยะ
fumes within the aircraft.
ผมคิดว่าเรา ได้สะท้อนให้เห็นอย่างแน่ชัดแล้วว่า
I think we've accurately reflected that that's a
นี่เป็นคุณลักษณะของการออกแบบพื้นฐาน
feature of
ของ ระบบปรับอากาศใน
the basic design of air conditioning systems in aircraft to
เครื่องบิน ซึ่งใช้บรีด แอร์จากเครื่องยนต์ และ ในบางครั้งเครื่องยนต์ก็มี
bleed air from engines, and that on occasions engines leak.
การรั่ว ผมได้รับทราบว่ามีเอกสารที่
I've become aware of documents that suggest money did indeed
บ่งชี้ว่ามีการจ่ายเงินเพื่อแลกกับความ
change hands in return for silence
เงียบในเรื่องของจุดบกพร่อง
on aircraft defects producing toxic fumes.
ของเครื่องบิน ที่ทำให้เกิด ไอควันพิษเอกสารฉบับ แรกมีชื่อว่าข้อตกลง
The first document is entitled Agreement and is dated the 3rd of September
และลงวันที่ 3 กันยายนพ.ศ.
1993.
2536
ควันเริ่มผ่านเข้ามาในเครื่อง
Smoke started to come through the air conditioning units,
ปรับอากาศ และมีคน ชี้ว่า
and someone remarked, "Oh, there's smoke," and people were panicking.
มีควันออกมา และผู้คนก็ตื่นตระหนก
จากนั้นห้อง
And then really quickly,
โดยสารทั้งห้องก็ถูกปกคลุมไปด้วย
the whole cabin was enveloped in this smoke, so people knew it was very serious.
ควันนี้อย่างรวดเร็ว ผู้ คนจึงรู้ว่ามันร้ายแรงอย่าง มากพวกลูก
Cabin crew,
เรือหวาดกลัวมาก
that they were really afraid.
เห็นได้ชัดเลยว่าพวก
You could see that they were afraid.
เขากลัว ในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา แผนกอุบัติเหตุทางอากาศได้ให้คำแนะนำและข้อค้นพบเกือบ 50 กรณี ที่เกี่ยวข้องกับอุบัติการณ์ทางอากาศที่ปนเปื้อนในกว่า 10 ประเทศทั่วโลก พวกเขารวมคำแนะนำให้ติดตั้งระบบเตือนอากาศปนเปื้อนเอาไว้ด้วย ซึ่งหน่วยงานกำกับดูแลไม่สนใจ เพราะเหตุใด ICAO ได้ออกแนวทางการฝึกอบรมเพื่อลดผลกระทบด้านลบต่อความปลอดภัยทางการบิน และศาลสูงสุดของออสเตรเลียได้แสดงจุดยืนทางกฎหมายที่ชัดเจนเกี่ยวกับการสัมผัสสารพิษ
18 ปีนั้นเป็นเวลายาวนานใน
18 years is a long time
การรอคอยความยุติธรรม
to receive justice.
ตอนนี้ฉันรู้แล้ว
I now know that there is a design fault with these aircraft.
ว่ามันเป็นความผิดพลาด ในการออกแบบเครื่องบินเหล่านี้
I hope
ฉันหวังว่าปัญหานี้จะ ได้รับการแก้ไข
this problem will be fixed to stop crews
เพื่อไม่ให้ลูกเรือและผู้โดยสารต้องได้รับ
and passengers having their health jeopardised.
อันตรายต่อสุขภาพอีก
The High Court of Australia accepted inhaling oil is harmful.
ศาลสูงออสเตรเลียยอมรับว่าการสูด ดมน้ำมันนั้นเป็นอันตราย มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย
It should never have happened.
ทุกวันนี้นักบินสามารถบอกคุณได้ว่าอุณหภูมิในห้องโดยสารของเครื่องบินและอุณหภูมิภายนอกเครื่องบินเป็นเท่าไหร่ แต่ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะตรวจสอบคุณภาพของอากาศที่พวกเขาและผู้คนบนเครื่องบินหายใจ
ฉันเคยเป็นนักบินของ
I'm a former airline pilot,
สายการบินแห่งหนึ่ง
and I've been researching the contaminated air issue for nearly 25 years.
และฉันได้ตรวจสอบ ปัญหาอากาศ ปนเปื้อนมาเกือบ 25 ปี
I have a PhD and MSc on the issue,
ฉันได้รับปริญญาเอกและปริญญาโทในหัวข้อนี้ และ ฉันเป็นผู้ตรวจ
and I am a qualified air accident investigator.
สอบอุบัติเหตุทางอากาศที่มีคุณสมบัติ หน่วยงานกำกับดูแลด้านการบินผู้ผลิตเครื่อง
Aviation regulators, aircraft manufacturers, and airlines have done
บินและสายการ บิน ได้ทำทุกสิ่งที่ทำได้
and continue to do all they can to delay taking the action needed
ตลอดมา เพื่อชะลอการ ดำเนินการที่ จำเป็นเพื่อแก้ไข ปัญหานี้
to fix this problem. They're terrified of the liability issues, and they simply ignore the evidence that clearly shows that this is a health
พวกเขากลัวที่จะต้องรับ ผิด และพวกเขาก็เพิก เฉยต่อหลักฐานที่ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ว่านี่เป็นความ เสี่ยงด้านสุขภาพและ
and flight safety risk
ความปลอดภัยในการ บินที่ต้องได้รับการแก้ไข
that needs to be resolved.
จะ มีลูกเรืออีกกี่
How many more crews will be impaired or incapacitated
คนที่ต้องทุพพลภาพหรือสูญเสียสมรรถภาพทางร่างกาย
before the industry fixes this problem?
ก่อนที่ อุตสาหกรรมจะแก้ไขปัญหานี้ แทนที่จะแก้ไขปัญหา
Rather than fix the problem,
พวกเขาเพียงแค่
they simply carry out more and more research
ทำการวิจัย มากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวคือเพื่อชะลอ
with the sole purpose of delaying having to take action
การต้องดำเนิน การใดๆ เพื่อจะติดตั้งตัวกรองและเซ็นเซอร์บนเครื่องบิน
to fit filters and sensors on aircraft and look after the people.
และดูแลผู้คน
ผู้ผลิตน้ำมันได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าเหตุใดจึงไม่ควรสูดดมน้ำมันที่ผ่านความร้อนเหล่านี้ แต่เครื่องบินกลับไม่มีระบบเตือนอากาศปนเปื้อน การเพิกเฉยต่อคำแนะนำของผู้ตรวจสอบอุบัติเหตุทางการบิน การเพิกเฉยต่อคำเตือนของผู้ผลิตน้ำมัน การเพิกเฉยต่อเสียงของนักบินที่ทุพพลภาพและสูญเสียสมรรถภาพทางร่างกาย การเพิกเฉยต่อรายงาน และการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ของผู้เชี่ยวชาญ และการปล่อยให้ผู้โดยสารและลูกเรือต้องสัมผัสสารพิษต่อไปนั้น ถือเป็นการละเลยอย่างร้ายแรงสิ่งนี้ส่งผลให้มีการดำเนินคดีมากขึ้น ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเพิ่มมากขึ้น และเนื้อหาสื่อเชิงลบมากขึ้น สำหรับอุตสาหกรรมที่ขึ้นอยู่กับความเชื่อพื้นฐานของสาธารณชน ที่ต่างคิดว่าการเดินทางทางอากาศนั้นปลอดภัยสำหรับทุกคน รวมทั้งทารกในครรภ์ด้วย สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือผลกระทบจากการสัมผัสสารพิษที่มี
What we don't know is the consequences of exposures to the unborn.
ต่อทารกในครรภ์ พวก เขามีกรอบ
They have very narrow windows sometimes, developmental windows,
เวลาที่แคบมาก ในบางครั้งอาจมีกรอบ เวลาที่การ
where an exposure can cause
รับสัมผัสสารพิษอาจก่อให้เกิดความบกพร่องในการพัฒนา
severe
ของทารกอย่างรุนแรงได้
deficit in their development.
และเรา
And we do know these compounds that are
ทราบดีว่าสารที่ออกมาจากน้ำมันเครื่องเหล่า
coming out of the engine oil can affect development.
นี้สามารถส่งผลต่อพัฒนาการได้
And
และนั่นย่อม ไม่ใช่สิ่งที่คุณ
that's not something you want to have happen to your
อยากให้เกิด ขึ้น กับทารกในครรภ์ของคุณ
unborn child.
ถึงเวลาแล้วที่อุตสาหกรรมการบิน ผู้กำหนดนโยบาย และองค์กรแรงงานต้องทำงานร่วมกัน เพื่อกำหนดให้ต้องนำระบบเตือนภัย และระบบกรองอากาศเข้ามาใช้ในห้องโดยสารทั้งหมด หาก คุณยังมีข้อสงสัย
If you're left with any doubt now about contaminated air,
ใดๆเกี่ยวกับ อากาศปนเปื้อน ดูผมสิ
look at me.
ผมเคยเป็นนักบินมาเป็นเวลานาน
I used to be an airline pilot.
ถึง 20 ปี
I flew for 20 years
และตอนนี้
and I now no longer fly
ผมไม่สามารถบินอีกต่อ ไปเพราะ
because of contaminated air.
อากาศปนเปื้อน ผู้ว่าจ้างสุดท้ายของผมได้ปลด
My last employer
ผมจากตำแหน่ง
terminated my position
พร้อม จดหมายที่ระบุว่า
with a letter that stated,
เราไม่สามารถรับประกันสภาพ
we can no longer guarantee you a safe
แวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัยให้คุณได้อีกต่อ
working environment.
ไปและอ้างถึงอากาศในเครื่องบิน
And that was with reference to the air in the aeroplane. So,
ลองดูความเป็น จริงกันหน่อยถ้ามันไม่
hey, a reality check. If it's not safe for me,
ปลอดภัยสำหรับผม มันจะปลอดภัย
how can it be safe for you?
สำหรับคุณได้อย่างไร ลูกเรือและผู้โดยสารทุกคนสมควรได้รับอากาศบริสุทธิ์ ถึงเวลาแล้วที่จะติดตั้งเซ็นเซอร์และระบบกรองอากาศ Breathe Air ที่มีประสิทธิภาพบนเครื่องบินโดยสารไอพ่นโปรดบินโดยรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องและเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง อุตสาหกรรมการบินมีเวลานานเกินพอแล้วที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้